สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่เกม Waven เอ่อ ช่วงนี้ <laughs> ติด ติดเกมนี้ เออ ก็เป็นแนวแบบ อาร์ พี จี ฟาร์มของเก็บเวล นะ มีอาชีพให้เลือกเล่นมากมาย อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวอาชีพกันก่อน อ่า นี่ มีอยู่ ห้าอาชีพ แล้วก็แยกย่อยอีกประมาณ ห้า ห้าหมวด ห้าสาย ในหนึ่งอาชีพก็จะมีอีกห้าสาย เดี๋ยวจะมา พูดถึงว่าตัวแรก ตัวที่เอาไว้ฟาร์มของเนี่ย ตัวที่แนะนำ ก็ ก็ ก็ได้นะ ฟาร์มเป็นตัวหลักไปเลย นี่ หนึ่งดาว เล่นง่ายแน่ๆ ไม่ต้องพูดถึง ตัวปืนนี้ก็ได้เหมาะ เหมาะในการเอามาเป็นตัวฟาร์มตัวแรก แต่ก็ปั้นของกันหน่อย นี่ น้องจักรนี่ก็ดี แนะนำ แนะนำสองตัวนี้ นี่ เล่นง่าย ไม่ ไม่ต้องคิดมาก อันนี้คอมโบก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่สาย สายธนูอ่านแนะนำสองตัวนี้ ลองไปดู ลองไปเล่นกันดู ส่วนสายพระเนี่ย เอาเล่นง่ายๆเลยนะ ก็ตัวแรกมันเลย ตัวหมอเนี่ย เล่นง่าย นี่ น้องแวมไพร์ อันนี้ ไม่มีอะไรมาก <laughs> ห้าสิบดูเลือด ตีเง่อเง่อ สายนักดาบ โอ้ สายนักดาบเยอะเลย เล่น โอ้ อ่า อ่ะ นี่ ตัวแรก เป็นดาบธรรมดา นี่ passive คือใช้ skill ที่มี melee ก็จะได้เกาะตาม attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ attack จะกลายเป็นเกาะ ปั๊มเกาะไป ไม่ต้อง heal ก็ได้ ดาบไฟเล่นง่าย เล่น เล่นสายออร่า นะ โอ้ดาบน้ำแข็ง อันนี้ใช้ได้ใช้ได้ เล่นเล่นยากอยู่แต่ อ่ามันมันตัวเนี้ยมี skill เดินทะลุ แล้วมันจะมี passive ที่ up แล้วตัวปกติเดินทะลุเนี่ยมันจะหัก attack ลงครึ่งหนึ่ง แต่ passive ถ้า up แล้วไม่หัก เข้าเต็มเต็ม คือเราสามารถเดินทะลุมอนก่อนทำ damage แล้วก็กลับมาตีปกติได้ เบิ้ลเบิ้ล ตัวนี้เป็นสายพุ่งชนไม่มีอะไรมาก passive ตามนี้อีชาร์จ อืม แท็ก Specter เรียกวิญญาณออกมาช่วยตี อันนี้ ฟาร์มของสักนิดนึง เวลเกินสามสิบน่าจะทำ loop skill ได้ เดี๋ยวไว้มาสอน เดี๋ยวขอปั้นก่อน เดี๋ยวจะมาสอนว่า loop แบบ เอาจนตายอะตายยก map อะ ส่วน สาย assassin เอ่อไม่เคยคิดจะเล่นเลยมันดูเล่นยากอะมันเป็นสายวาง trap อะมอนมันก็เดินอ้อมไม่ไม่เหยียบ trap ด้วย แต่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 พอพอมีอยู่เหมือนเหมือนตัวนี้จะเก่ง นี่ตี trap อ่าตัวนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ศึกษาตัวสาย assassin เดี๋ยวไว้ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวจะลองลองอ่านลอง ลองเล่นแล้วลองมา จัดบิวให้ดู นักเวท อ่าเหมือนจะมีตัวเก่งอยู่นะ น่าจะเป็นเนี่ยไอ้เทสลาเนี่ย เสาไฟฟ้านี่ตัววาร์ปเนี่ย นี่ที่เล่นอยู่เป็นน้องหมึก น้องทากุ อ่าถ้าแนะนำสายฟาร์ม ธนู อ่า พระ ได้ ดาบ โอเค นักเวทยัง สองอันนี้ยังไม่ใช่ไม่แนะนำเป็นตัวแรกที่เล่นยากอยู่ แต่ก็ก็พอได้แต่ก็พอได้ ถ้าฟาร์มสบายๆก็สามตัวนี้ วันนี้คลิปนี้เดี๋ยวมารีวิว อ่าเอาตัวที่เล่นบ่อยๆก่อนอ่าเป็นน้องแวมไพร์ ใส่ของ ตามนี้เลย ไม่ต้องคิดมาก ฟาร์มของหาเจอกดเลือก แนะนำเป็น อ่ะ passive น้องคือดูดเลือด ห้าสิบ เปอร์ damage ใช่ไหม และทีนี้แหวนบวก สี่สิบ แต่เอฟเฟกคือ อ่า เป็นเอฟเฟก dex สิบห้า เห็นเลขข้างบน ไป เห็นไหม เอฟเฟก dex ก็คือต้องในใน spell เนี่ยต้องมี สิบห้า ใบ ถึงเอฟเฟกจะทำงานก็คือต้องมี สิบห้า ใบ ถึงจะได้ดูดเลือด สี่สิบ แบบนี้ไม่มีอะไรมาก เริ่ม fight คือเริ่มการต่อสู้บวก Attack สามสิบ เปอร์ ไหมง่ายไหม แหวนนี้เป็นแหวนคิอ่ะ บวกคิให้ตัวเราเลย ห้า เปอร์ เรามีเอฟเฟกต์ข้างในอีกนิดหน่อย นี่เป็นแหวนแหวนแหวนซิป เริ่มเริ่มการต่อสู้มาบวก Attack อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อันนี้ฟาร์มจนตันหมดแล้ว อ่ะปลอกแขนฟ้า นอกนั้นเออ แหวนพวกนี้ขาวหมด ปลอกแขนฟ้า ตีเก็บ stack damage สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บได้สิบ stack ก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ชิวๆ แหวน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าอัพอะไรบ้าง ก็อัพประมาณนี้ นี่ ช่องหนึ่ง ช่องสอง ก็ช่องรองสุดท้าย ช่องสุดท้าย ช่องอื่นอัพก็ได้ นี่ นี่ บวก บวกเปอร์เซ็นต์หา หากล่อง หากล่อง rare นี่ เก็บตังค์ อ่า เพิ่มเลือด companion ไม่อัพก็ได้ เออ ประมาณนี้ นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ level equipment มันจะเป็น ห้าสิบ stat ตามนี้ ดูวงต่อไป นี่ก็เลขสิบห้าเหมือนกัน นี่บวก spell damage ไม่อัพก็ได้ ถ้าเป็นน้องเป็นพายสายตี นี่เลือด เลือดต้องอัพ อะไรอีก Attack นี่ Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ level equipment สองอัน บวกมาร้อยเปอร์ ไง อิ่มอิ่ม วงต่อไป แหวนคิ บวก Attack อ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ เลเวล เหมือนกัน อันที่สองบวกเลือด นี่ อันที่สามบวกคิ damage แล้วก็อันสุดท้ายเป็นบวกเลือดอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวล แต่จริงๆอ่ะแหวนเนี่ย เมื่อก่อนอ่ะ ไอไอเนี่ย ไอบวกเลือดเนี่ย มันเป็นบวก damage เว้ย มันแรงกว่านี้ <laughs> น้องดู nerf แหวนซิป โอ้โหมากมาย นี่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Attack Hero แล้วก็บวก crit chance อีกห้า แล้วก็ crit damage อันรองสุดท้ายเป็น damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดตาม level Equipment ปลอกแขนแม่ไม่ต้องพูดถึง นี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวล อันนี้บวก crit chance นะโอกาสติด crit เพิ่มอีกสิบ อันนี้ crit damage ส่วนในพวกนี้อัพเล่นไม่มีอะไร <laughs> บวกหากล่อง โอ้ยไม่ฟาร์มเนาะ นี่บวกเลือด ห้าสิบเปอร์ ออฟแหวนแต่ละอันน่ะ มันจะมีอันที่ข้างล่างเอฟเฟกต์ที่มันเป็น ดอกจันอันแรกอ่ะ อันนี้คือ stat หลักของแหวน อันนี้แหวนแหวนวงนี้บวกเลือด นะ อันนี้ก็บวกเลือด แต่เนี้ยบวก attack เห็นไหม อันนี้ก็บวก attack attack สอง เลือดสอง จะใส่ attack หมดก็ได้ แต่ ด้วย passive น้อง นี่เข้ามาดูหน้า skill นี่ เมื่อก่อนมันเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือยิ่งเลือดเยอะ ยิ่งตีแรง อ่ะใส่แหวนเลือดไว้ไม่มีปัญหาเลือดจะได้เลือดเยอะด้วย ยืนแทงได้ อ่า อีกอันนึงเป็น passive นี้ ตีเสร็จปุ๊บ จะมีหนามออกมารอบตัว อันนี้ดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage เสริม เราก็อัพเลือดไป อย่างละนิดละหน่อย อันนี้อัพ อัพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอันหนึ่ง แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม อ่า นอกนั้นลองไปลง ลงฝั่ง damage ฝั่ง attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม และที่เหลือก็ลงตามนี้เลย อ่า skill อัพอันนี้ไว้ skill นี่ดูดเลือด มันบอกว่าดูดเลือดตาม attack แต่เรา attack สูงไง เราตีเก็บ attack ได้ เพราะฉะนั้น skill นี้ก็จะแรง นอกนั้นไม่อัพนะ ไม่ได้อัพเลย ส่วน skill ก็ตามอัธยาศัยจริงๆใส่อะไรก็ได้ แต่อันนี้ใส่แบบค่อนข้างแบบอรรถประโยชน์ไว้ นะ อันนี้เป็น skill damage skill damage อันนี้ทำให้ติดธาตุเป็น damage นี่เอาไว้ใช้กับนี้ เนี่ยติดธาตุใช้กับหัวใจ ติดธาตุใช้กับหัวใจ เราจะได้แบบมีเอามาฮิวอะไรนี้ ไอ้ขวดเนี่ยดี เอาไว้ผลักสองช่อง แบบเริ่ม fight มาเราไม่ถึงมอนใช่ไหม เราตีมอนไม่ถึง ผลักมอนมาก็ได้ หรือจะผลักตัวเองไปหามอนก็ได้ แบบมอนมันอยู่กัน เป็นสามเหลี่ยมอะเราจะไปใช้ passive กระจาย damage รอบตัว ได้ อันนี้ทำ damage รอบตัว อันนี้ต้องใช้ action เสริม แต่ warp ได้ เราทำให้เรา warp เปลี่ยนตำแหน่งได้ค่อนข้างดี นี่สองอัน อันนี้ skill ดูดเลือดตาม damage อ่า stat ที่บวก นี่เลย อ่า เลือด สี่ร้อย เปอร์ Attack Boost ห้าร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสคริสามสิบ แล้วก็ crit damage ร้อยเปอร์ spell damage สิบเปอร์ แล้วก็โอกาสหากล่องอีกอย่างละสอง กล่องมี companion item แล้วก็ spell อ่า เผื่อใครอยากรู้ฝั่งของ companion อ่า ที่เอามาเล่นก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ดีตรงที่มันตีแล้วมันลด Attack มอนเผื่อเราเจอมอนแบบ damage สูงๆอ่ะที่มัน boost damage ได้เราก็เอานี่มาตีลด Attack นี่ อัพนี้ด้วยก็ได้ ถ้าติดคีจะลดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เนี่ยดูดีเชียวแหละ ตัวนี้น้องชูร่า น้องตีเรา นี่ ถ้าตีมอนอ่ะ จะเป็น damage แต่ถ้าตีเราจะเป็น heal ว่ะเท่ ตัวนี้ใส่ไว้ ปั้นซะเต็มเลย <laughs> ไม่มีอะไรมาก เอาไว้ทำ damage ถ้าคิกระจายรอบวง แล้วก็น้องเนี่ย บวก Attack ห้าสิบเปอร์ ถ้าเป็น companion ตัวเดียวที่โดนเอาลงสนาม ส่วนนี้ไม่มีอะไรมาก ตาย แล้ว stun รอบตัว เอาไว้หยุดมอนสัก turn Attack ตัวนี้เรามีหนึ่งสี่สาม แต่ถ้าเข้าไปในเกมแล้ว บอกเลยว่าเดี๋ยว อ่ะ ต่อไปเป็น gameplay เล่นโชว์ ฟ้า แบบไหนดีเวลร้อยเลยไหมหีมันขิงอะคนเราแล้วมันขิงอะเออ บูท บูท บูทไป เริ่ม turn มาเท่าไหร่ป้าสามร้อยเจ็ดสิบสี่ damage challenge เป็นห้ามเรียก companion โอ้ย ฟรี สบายจุย ตาแรกกดค้างดู เดินถึงไหม ไม่ถึง มอน นี่ เราเช็คได้ ว่าเราเดินไม่ถึง ข้ามตาเลยครับ เดินมา ดอกแรกฉันต้องอะเรียบร้อยไงแล้ว โดนไปหนึ่งจั๊ว แปะหน้ามัน โป้ง วิ่งเข้าไปแทง ติดขี้ไหม สามสิบห้าเปอร์ว่ะ ลุ้น จวบ ไม่ขี้ แน่ แน่ ดูดเลือด แล้วบวก damage ไปยี่สิบเจ็ด end turn นี่ หมูเวลร้อยนะเนี่ย ดูดิ เลือดกันอย่างมหาศาล โอ้โห อันนี้พุงดีดไม่พักเลย อ่า ทีนี้เราก็ติดธาตุแล้วเห็นไหม ใส่หัวใจ จวบ มา มีออร่าให้เราได้เล่นสักนิดนึง แต่มันห้ามเรียก companion ใช่ไหม สองแสง โอ้ยชี้ โอ้ damage มันไม่เกินเลือดนะเกมนี้ เลือดมันเหลือเจ็ดร้อยกว่า สบายสบาย เออ เห็นไหม เลือดลด เออ แต่น้องมี passive ดูดเลือด อ่ะ ทีนี้เราโดนล้อม สบายละ เราเก็บเป็นตัวตัวก็ได้ จวบ แทง บวกยี่สิบเจ็ดต่อรอบนี่ กระจาย damage ด้วย รอบตัว พร้อมดูดเลือด เราก็ดูดเลือดสู้ไปสิ อย่าได้กลัว อย่าได้กลัว อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 หนัก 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 หนักหนา แทง ไม่ขี้ แต่ดูดเลือดเธอมา เลือดเราอาจจะน้อยไปหน่อย เราหา หาจุบจับแถวนี้ดิ ตัวนี้ ตัวนี้ จวบ นี่เป็นไง กลับมา ก็ end turn ไป กล่องฟรีแล้ว อย่าไปเผลอเรียก companion แล้วกัน ทำ challenge ซะหน่อย โอ้โห โดนจวบจ้าบไม่พักเลย ติด ติดอะไรดี ติดไฟไว้ เดี๋ยวรอบหน้าเราดูด เราเช็ค damage สิ ใจตะกี้เราสองร้อยกว่า ไอ้นี่ ตายแน่ เปลี่ยนเป้า จวบ อ่า เห็นไหม สบาย ไอ้นี่ เดี๋ยวไม่รอด เดี๋ยวไม่รอด โอ้ย โอ้ย โอ้โห ฟันสองที อืม เราใส่ ปึ๊บ รอบที่แล้วเราแทงไปเท่าไหร่ แทงรอบตัวสองร้อยห้าสิบสี่ไม่น่าพอ เออ เก็บไว้นี่ก่อนไหมนี่ตีสองทีอ่ะ เดี๋ยวเราลองแทง จะติดขี้ไหม จวบ ไม่ขี้แต่ น้ำ ไม่ อืม ตายละ ไม่ ไม่มีใครตายเลย เหลือเหลือสามอ่ะ บ้าจริง เอ็นเทิร์น มันตีเรามันต้องโดนหัวใจเรานะ เออ เปี้ยวให้เป็นไงแล้ว อันนี้ตายรอบหน้าตาย โอ้โห น้อง น้องเวลห้าสิบ แต่พอตีด่านเวลร้อย เออ จวบเรียบร้อย ได้กล่องทองเลเวลร้อยมาหนึ่งอัน ดูดิ คอมพาเนียน โอ้ อิ่มอิ่มอ่ะ บอกเลยว่าอิ่มอิ่ม อ่ะ คลิปแรกน่าจะยาวหน่อย แต่ถ้ารีวิวน้องแวมไพร์ ให้ดูของอีกทีนึง นี่ ใครไม่ทัน กลับไปต้นคลิป กดพอดดูเอง นะ ว่าอะไรบ้าง แต่ก็พอจะเดาๆได้แหละ ถ้าใครสนใจเกมแนวนี้ก็ ลองมาเล่นกันได้ ทักแชทมานะ <laughs> add friend มา add friend มา อยู่เซาท์อเมริกา โอเค เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวตัวไหนดี นี่ไหม นี่ นี่ น้องปืน น้องปืน เสร็จแล้วค่ะ ปืน เดี๋ยวแนะนำน้องปืน น้องปืนน่าเล่นอยู่ ว้าว อันนี้ แล้วก็จะมีดาบไฟ น้องทาโก้ของเรา โอเค วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย